ตรีธาตุเนี่ยก็จะประกอบด้วย สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือธาตุไฟหรือที่เรียกว่าปิตตะ อย่างที่ สอง ก็คือธาตุลม หรือเรียกว่าวาตะ และอย่างที่ สาม ก็คือธาตุน้ำหรือที่เรียกว่าเสมหะ อันแรกธาตุไฟเนี่ยหรือปิตตะนะครับคือเรื่องของความร้อนของร่างกาย ถ้าวันนี้เราอยากรู้ว่าสภาวะของร่างกายเราเป็นลักษณะของปิตตะหรือเปล่า ให้เราสัมผัสตามร่างกายของเรา ทั้งบริเวณหน้าผากบริเวณจุดชีพจรนะครับหรือแม้กระทั่งการจับชีพจรบริเวณข้อนิ้วมือของเรา เราสามารถจับได้ว่าชีพจรของเราเนี่ยเป็นชีพจรแบบปิตตะ คือจะมีความเต้นที่รุนแรงและรวดเร็ว ยกตัวอย่างนะครับเวลาที่เราเป็นไข้ ถ้าเราสังเกตได้นะครับตัวของเราจะแดงขึ้น เราเอามือสัมผัสที่บริเวณหน้าผากเราจะรู้สึกมันร้อนมากขึ้น หรือแม้กระทั่งเราจับชีพจรของเราเนี่ยจะเต้นเร็วมากขึ้น อันนี้คือธาตุไฟนะครับ อันที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของธาตุลมนะครับธาตุลมเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวของร่างกาย รวมถึงการไหลเวียนเลือดของร่างกายเรา อันนี้ก็เป็นสภาวะของธาตุลมเช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ยลักษณะอาการของธาตุลมที่เราสามารถพบได้นะครับ อย่างเช่น การปวดเมื่อยต่างๆ ของร่างกาย อันนี้ก็เป็นลักษณะของธาตุลมเช่นเดียวกัน อย่างเช่นเวลาปวดเมื่อยตามบ่าคอไหล่หรือคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยพวกนี้นะครับก็จะเป็นอิทธิพลของธาตุลมหรือตัววาตะทั้งนั้นเลยสำหรับอันที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของธาตุน้ำหรือเสมหะนะครับตัวธาตุน้ำเนี่ยเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นของร่างกายธาตุน้ำในร่างกายก็จะประกอบด้วยอย่างเช่นพวกเลือดของเราเหงื่อน้ำมูกน้ำตา สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเรามีลักษณะอาการของธาตุน้ำนะครับอาการแสดงออกมาก็คือเราอาจจะมีอาการบวมตามที่ต่างๆของร่างกายนะครับตามแขนตามขา หรือแม้กระทั่งการที่เรามีน้ำมูกไหล ตาเลือดตาแดงนะครับหรือมีการอาการตาอักเสบ อันนี้ก็จะมีภาวะที่มีธาตุน้ำเนี่ยออกมาเยอะจนเกินไปเช่นเดียวกัน